โอเค
Stir it. Okay.
โอเค เราก็จะลอง ทานพร้อมๆกันดูนะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง
อันนี้เราไม่มีสิทธิ์เลือกนะคะ เราต้อง
คือแบบเรามันเป็นเกมของใครก็ไม่รู้
เราหยิบกับ
ฉันไม่น่าเล่นเลยอ่ะ
ในเมื่อเวียนป้าป๋าก่อน คนสุดท้ายก็ต้องไม่มีสิทธิ์เลือกค่ะ
โดนมากคือคิดได้ไงเนี่ย โอเค
Stir it.
ผสมกันได้ไหม
เดี๋ยวขอค้นก่อน คนก่อนนะ คนก่อน คนคนคนโอเค it's okay.
คนเจม
Okay.
Can you mix it? Green and orange.
Like
มิก
Yuri did, I think. This
Okay. Oh, this is like a form like a อะไรนะ มันคืออะไรนะ
ปานิปุริ
เฮ้ยไม่ใช่มันปานิปุริแต่ว่าน้ำอันนี้มันคือทำจากอะไรนะ
Huh? Mint.
มิ้นท์
มิ้นท์เออทำจากมิ้นท์
Mint. Mint shot.
อันนี้จะเป็น
Mint shot
ส้ม
มิ้นท์ช็อต
orange shot.
เอ้ยเอ้ยมันเลยแบบหมึกช็อตเลยอ่ะหมึกช็อต
You can mix it.
โอ้ยจะมามีทำไมฮัลโหลแค่อันนี้ก็จะเป็นจะตายอยู่แล้ว
New
Maybe,
experiment.
yeah. You put some green
พร้อมหรือยัง
Experiment.
in there and then the orange in here.
โอเค
Good idea.
<laughs>
I'm ready, I'm ready.
One,
One,
Okay,
Two
two,
going in.
four. Oh, no, three.
four
<laughs>
And two.
go.
Good. Yes, that bag is good.
Very good.
Set four. <laughs>
For
Smile. <laughs>
Thai.
No. You think four?
It's
Set four, four.
sour. It's sour. I don't know how to say. It's so sour.
Delicious.
Horrible.
For me, it's
Horrible.
Delicious.
2 points.
2 point from what?
2 out of 100.
Yes, it's the last time for me too. <laughs> ไม่อร่อยเลย
Okay.
คือมันไม่ได้อะทุกคน
มันไม่ได้อะ
รสชาติมันน่าจะจากมิ้นท์แหละ มันเหมือนสมุนไพรอะไรสักอย่างอะ
Let Jenny try this one.
ลองเราก็จะลองอันนี้ดูนะ
Jenny, 1, 2, 3.
อ่ะลองก่อน one two three ไป go.
<laughs>
เฮ้
อันนี้ก็จะลองดู อันนี้มันเป็น orange เฉยๆใช่ไหมอันนี้ it's okay.
Yeah, this one's okay.
Yes, very nice.
The green one,
This one is not.
horrible.
โอเค เราก็ได้ลองดูละ ลองชิมดูละ คือปานิปุริของเราวันนี้ก็คือผ่านไหมเจนี่
อร่อยค่ะ อร่อย
อร่อยนะสำหรับ
Can I try it?
สำหรับเรานะก็รู้สึกว่าปานิปุรีก็รสชาติก็ โอเคนะคะว่าได้อยู่นะก็จะใช้ว่าได้อยู่เต็ม10 ก็ให้2นะคะปานิปุรีนะคะ
พอได้อยู่ ถ้า
รู้สึกว่ามันจะเป็นเพราะว่าไอ้น้ำตัวเนี้ยมิ้นท์นะคะ
มิ้นท์ ใช่
เรารู้สึกว่าไม่ค่อยชอบตัวนี้สักเท่าไหร่แต่ว่าตัวนี้
แต่ถ้าเป็นน้ำส้มก็
รสชาติก็คือ very nice เลย
orange เครื่องดื่ม
I love this orange is okay นะคะ แต่ว่ามิ้นท์ก็คือขอบายนะทุกคนไม่โอเคเอาโอเค โอเคเจอกันใหม่ บ๊ายบาย